โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับผมมีงานมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมันเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายๆนะครับที่ผมได้รับมานะครับก็เป็นงานเช่าเกาะนะครับเป็นงานเช่าเรือนะครับแล้วก็รับคอมมิชชั่นจากการเช่านะครับตัวอย่างก็มีการเช่า290 บาทอย่างเนี้ยเราก็จะได้คอมมิชชั่นรายได้รายวันวันละ13 บาทนะครับรายได้ต่อเดือนเดือนละ391 บาทนะครับและงานนี้นะครับสมัครใหม่สมัครครั้งแรกนะครับยังรับงานตัวฟรีตรงนี้เลยนะครับราคา70 บาทนะครับก็คือจะได้รับ2วันวันละ35 บาทนะครับรวมกันก็เป็น70 บาทอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดรับให้ดูเลยนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็กดซื้อเลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับรับผลประโยชน์ทันทีนะครับเห็นไหมนะครับรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอดูตอนนี้คือเราก็ รอนะครับรอให้มันทำเงินไปเลยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับรายได้ของเราก็จะขึ้นนะครับในแต่ละวันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดรับให้ดูนะครับปุ๊บนะครับกดรับนะครับมันก็จะขึ้นเนี่ยเห็นปะมันก็จะขึ้น13 บาทตรงนี้เห็นไหม และใครที่สนใจใครที่อยากสมัครนะครับลิงก์อยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็ดูและงานนี้นะครับถอนขั้นต่ำ120 บาทนะครับและผมจะมาทำการเติมนะครับเติมเพื่อซื้ออุปกรณ์ตรงนี้เพราะว่างานมาใหม่อ่ะผมจะเติมและซื้อหรือว่าลงทุนนั่นแหละครับคนดูงานที่มาใหม่นะผมจะลงทุนทุกงานที่มาใหม่ถ้างานมานานๆนะครับมาหลายวันผมจะไม่ลงทุนนะครับผมจะลงทุนเนี่ยถ้าเราลงทุนเร็วมันก็คืนทุนเร็วนะครับใครที่อยากตามผมก็ตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติม290 บาทตรงนี้นะครับวิธีการเติมเงินก็กดเข้าไปตรงที่ของฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับที่เราต้องการเติมได้เลยนะครับเราจะเติมเท่าไหร่นะครับราคาเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่290 บาทเนาะเราก็เติมไป290 บาทนะครับใส่ไปนะครับ290 บาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับเราจะเติมผ่านเนี่ย QR H QRS ยังไงก็ได้นะครับอ่ะกดอันแรกไปก็ได้นะครับจ่ายทันทีอย่างเนี้ย จำนวนการเติมขั้นต่ำ320อ้าว เราเติมขั้นต่ำ320เหรอครับคนดูอ้าวสิบหายละ <laughs> เติมขั้นต่ำ320เราก็เติม320ไปดีรออะไรนะครับก็กดไปเติมแล้วก็กดจ่ายทันทีนะครับหลังจากเข้ามาในหน้านี้เราก็แคปภาพแบบนี้แล้วก็เข้าแอปธนาคารของเราแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเติมก่อนนะครับแป๊บนึงเรียบร้อยแล้วครับคนดูผมได้ทำการเติมแล้วนะครับเดี๋ยวมารออยู่หน้านี้เห็นปะมันก็จะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับเด้งอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมมียอดแล้วนะครับ320 บาทนะครับผมก็จะทำการลงทุนรีบลงทุนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรารีบลงทุนอย่างนี้เราก็จะได้คอมมิชชั่นเร็วนะครับเราจะได้รายได้รายวันวันละ13 บาทนะครับ13 บาทจุด5เดี๋ยวผมจะลองคูณให้ดูเนาะ13 บาทจุด5 13 บาทจุด5จุด05ใช่ปะ13 บาทนี่แหละวันละ13 บาทคูณสัก 25 วันนะครับ เราก็จะได้ 325 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นปะมันจะคืนทุนให้เราภายใน 25 วันนะครับกดดูเพราะว่าเราเติมไปเมื่อกี้ 320 ใช่ไหมอ่ะกดซื้อไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้มันทำเงินนะครับทำเงินเร็วๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อแล้วนะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีราคา 290 บาท ราคา 35 บาทนะครับ นี่น่าจะเงินรวมนะเนี่ย อ๋อ ก็คือเรารับทีเดียว เรารับทีเดียวมันจะรับให้ทั้งหมดเลย อ๋อ ก็คือผมมี 2 งานนะครับ งานที่เขาให้มาฟรีนะครับ วันละ 35 แล้วก็งานที่เราได้มา เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ 290 บาทเนี่ยนะครับเห็นปะเราไปดูเงินของเราทีเนี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 30 บาท ถ้ายอดถึง 120 นะครับ ผมก็จะมาถอนให้ดูนะครับ และคอมมิชชั่นนะครับ มีคนซื้อหรือว่าลงทุนผลิตภัณฑ์ของผมเมื่อวานนะครับ เนี่ยเห็นปะคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราจะได้เท่าไหร่ ค่าคอมมิชชั่นรายวันวันละ1บาทจุด59อ๋อ ผลของทีมวันนี้โอ้จำนวนการลงทุนทั้งหมด 1,000 เลยเหรอ เชี่ยโคตรตึงอ่ะคนดูที่ผมลงทุนไปอ่ะ ที่ผมแนะนำไปเมื่อวานไงนะครับ เห็นปะมันก็ประมาณนี้แหละครับ ต้นน้ำคนเขาก็จะลงทุนเยอะนะครับ ถ้าต้นน้ำนะ ต้นน้ำอ่ะ ต้นน้ำก็คืองานเปิดใหม่นะครับ งานเปิดใหม่ เปิดวัน 2 วันอย่างเนี้ยเขาจะลงทุนนะครับ เขาจะลงทุนเยอะนะครับ ไม่เหมือนงานที่เปิดนาน ถ้างานที่เปิดนานอ่ะ เขาจะไม่ค่อยลงทุนนะครับ โอเคนะครับ ผมอธิบายให้ขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีราคาตัว 800 ด้วยนะ ราคาตัว 800 เนี่ย รายได้รายวันวันละ 40 บาทนะครับ รายได้ต่อเดือนเดือนละ 1,200 บาทนะครับ เห็นปะเราลงทุนไปให้เว็บมันทำงานให้ระบบ AI ทำงานให้อัตโนมัติเราก็ได้เงินมาฟรีๆนะครับพอดูเพียงแค่เราลงทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ เหมือนผมก็ลงทุนเสี่ยงแค่ 200-300 ดูไม่เป็นไรครับพอดูถ้าเราคืนทุนเราก็รับกำไรล้วนๆทีนี้เห็นไหมมันก็ง่ายนั่นแหละครับพอดูสำหรับใครที่มองหาแนวงานออนไลน์ งานหาเงินออนไลน์วันละ 40-50 บาท วันละ 100 บาทนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่ให้ระบบ AI ทำเงินนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สมัครวิธีการสมัครก็น่าจะคล้ายๆกับงานทั่วไปถ้าใครที่เล่นสายนี้เนาะโอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ถามหรือว่าทักเฟซทักไลน์ผมมาได้นะครับขอดูโอเค แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ